jk นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ รถสภาพสวยค่ะทุกท่านมาด้วยราคาตัดเงินสดเลยนะคะคันนี้ รถ Mazda สอง ค่ะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นรถเก๋งมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยค่ะทุกท่าน ดูจากรูปนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะ มาด้วยราคาตัดตามสภาพนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ตามที่แจ้งเบื้องต้นเลยนะคะ ว่าตัดตามสภาพค่ะทุกท่าน เป็นเก๋งห้าประตูนะคะ Mazda สอง รถอยู่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ไปทำกำไรกันต่อหรือนำไปใช้นะคะ ท่านติดต่อโทรคุยก่อนค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อนัดดูรถตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ติดต่อโดยตรงนะคะ และควรเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจกันด้วยนะคะ jk เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้น ในวันนี้ jk ลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์ไว้รายงานตัวกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ